รถที่เป็นสีเมทัลลิก ตอนนี้อยู่ที่ร้านก็ครบโควต้าแล้วนะคะ ก็ลูกค้านิ่มก็จะเป็นลูกค้าคนสุดท้ายเลยนะคะ ที่จะได้สีเมทัลลิกของรุ่น แอล ห้าสิบ ไป นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นิ่มกำลังจะแจ้งส่งรถนะคะ ลูกค้ารับรถ พรุ่งนี้นะคะ เป็นวันศุกร์ที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด เลขดีมาก เลขสวยมาก เลขแปดเป็นเลขที่เอ่อไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ อันนี้นิ่มก็จะไปติดป้ายจองให้ลูกค้านะคะ ป้ายเป็นป้ายของ เอ่ออุปกรณ์นะคะต่างๆนานา ลูกค้าเคสนี้ก็จะ ลูกค้าเคสนี้ก็จะจองเป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เป็นตัวสีเมทัลลิกนะคะ นิ่มติดป้ายจองแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานลูกค้าดาวสี่แสน ค่ะ ดาวสี่แสน เอ๊ะ อยู่ไหนนะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูค่ะ
คันไหนนะมันมีสองคัน นิ่มจองไปทั้งหมดสองคันนะคะ ลูกค้าอีกคนนึงก็เป็นสีเมทัลลิกเหมือนกันอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอำเภอเมือง อันนี้น่าจะได้ส่งอาทิตย์หน้านะคะ ลูกค้า อีกคนนึงนะคะ ก็ส่งวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้ามาจอง เมื่อวานนี้ แล้วก็ติดป้ายจองวันนี้แล้วส่งพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะมาดูป้าย ดูหมายเลขนะคะ นี่ถ่ายไว้เลย แล้วก็เป็น หมายเลขใบมีดนะคะ อ่ะ อุปกรณ์ที่ได้ไปนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ก็จะเป็นใบมีดนะคะ ใบมีดก็จะมีขนาดอยู่ที่ เอฟ ดี หนึ่งแปดหก เอฟ นะคะ นี่ ความกว้างนะคะ ความกว้าง ก็จะอยู่ที่เกือบสองเมตรนะคะ เมตรแปดสิบหกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำ การติดป้ายนะคะ ติดป้ายเป็น ลูกค้าเอาอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ เป็น เป็นตัวผานพวนค่ะ เป็นตัวผานพวน แล้วก็โรตารี่นะคะ ตัวผานพวนรหัสของผานพวนตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ ก็จะเป็น อ่า D ดี เอช นะคะ ถ้าเป็นผานพวนจะขึ้นต้นด้วย ดี เอช นะคะ ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะคะ สองสี่ก็คือเป็น ใบยี่สิบสี่ค่ะ สองสี่หก หกก็คือเป็นฐานหกนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นฐานห้านะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ มันจะมีให้เลือกอยู่สองรุ่น จะมีเป็นรุ่น อ่า อีกตัวหนึ่งจะเป็น ดี เอช สอง <coughs> ขออภัยค่ะ ดี เอช สองสี่ ห้าขีดหกนะคะ แต่ว่าตัวนี้นิ่มแนะนำให้ลูกค้าจองเป็นรุ่นนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าความแข็งแรงตัวนี้ก็อาจจะใช้ในพื้นที่ที่ภาคอีสานดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าตัวนั้นก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้าให้ใช้นะคะ นิ่มก็แนะนำให้เป็นให้ไปใช้ที่ภาคกลางดีกว่า ดินเขาจะร่วนร่วนกว่าแถวบ้านเรา ใช่ อันนี้ก็จะติดป้ายไปเลยนะคะ ติดป้ายไปเลย ทำการจองนะจ๊ะ แล้วก็เราจะไปติดโรตารี่ให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้โรตารี่ก็จะเป็นรุ่น ดี เอช อ่าไม่ใช่ อ่า อาร์ เอ็กซ์ <laughs> ขออะไรค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ นี่ก็จะติดป้ายจองให้ลูกค้าเลย เป็นตัวนี้นะจ๊ะ
นี่ก็ติดป้ายจองให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการแจ้งขนส่งเลยนะคะ
อย่าลืมนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจรถแทรกเตอร์ รถเกี่ยว รถขุด รถดำนานะคะ อย่าลืมแอดไลน์มาสอบถามนิ่มได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด ค่ะ ร้านเราจะอยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ใครไปมาไม่ถูกก็โทรหาเซลล์นิ่มได้นะคะ ยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อเซลล์นิ่มได้เลย